หรือน้องซาร่านะคะของเราด้วยการสนับสนุนด้านการกีฬาไม่ว่าจะเป็นด้วยนะคะสาวอำเภอบ้านโป่งและที่สำคัญน้องก็ได้มอบลูกวอลเลย์บอลจากน้องนุศรา ต้อมคำหวังว่าโอกาสครั้งต่อไปนะคะน้องนุศราเหรียญทองในทางด้านนางรำพร้อมนะคะพร้อมเชิญเลยค่ะส่งเสียงได้เลยนะคะเพื่อ ท่านนายกทรงยศอรัญญกานนท์กลับขึ้นรถแต่แล้วก็ ขึ้นรถกลับเธอในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่
ลำบากเหลือเกิน และเหรียญทองแห่งประวัติศาสตร์ของเอเชียนเกมอันนี้ประเทศไทยเห็นจนกระทั่งคุณครูเห็นแววการเล่นวอลเลย์บอลว่ามีแววและอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยคนบ้านโป่งต้องให้กำลังใจกันเยอะๆเนื่องจากนุศราไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต้องคว้าเหรียญจากโอลิมปิกกลับนะคะสายทหารสายงานตรงนี้มอบเหรียญมาต้อง อ่านะคะน้องๆใจเย็นๆก็จะเตรียมตัวเซตแล้วนะคะ ทีมงานเตรียมพร้อมจากการเซตไปหน่อยจะเอาตรงไหนก่อนชี้เลยชี้เลยเอาตรงที่ตำรวจนั่นก่อนนะคะหนึ่งพร้อมเลิกนุศราต้องทำอ่าค่ะเซตค่ะ อ่าตัวตบนะ อ่าตบนะอ่าดูได้ไหมตบนะ พี่น้องหยุดก่อนเอาหนึ่ง สองสามว้าวไป ว้าว เอาไกลหน่อยไกลเลยลงไป ไกลเลยเอาไป อ่า ลูกสุดท้าย ว้าวแล้วส่งเธอไปโอลิมปิก อ่ากุญแจใคร ต้องไปโชว์ฝีมือนะคะทำงานเป็นเวลา
คืนนี้นะครับเลยต้อง ทำการแห่ในวันนี้นะครับเพราะถ้าแห่พรุ่งนี้จะไม่ทันแล้วก็